Good morning everyone. <laughs> Good morning ยามเช้า ยามเช้า สวัสดียามเช้านะคะ แต่ยามเช้าก็แดดแรงนะ ยามเช้าแดดแรงมาก เจ้าคุณแม่บอกว่า เขาจะรดน้ำดอกไม้ ก็เลยมาดู เดินออกมานี่ก็บอดี้การ์ด ฟอสมานี่ ทักทายมีเร็ว เออ มีแต่พวกคุณนี่แหละ มาทักทายเขา นี่ นั่งลังแป้งแรง กองกองแกงแกงยังเยย นี่คิดถึงฟอร์ดกันนะ คิดถึงฟอร์ดกันนะ เออ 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 กินข้าวอิ่มไหมเมื่อคืน กินข้าวอิ่มไหม สวัสดีค่ะ สมาชิกในครอบครัวนะคะ นี่ นี่ด้วย ไปหายาย ยายรดน้ำดอกไม้